สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทาง มาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางล่างชุดตัดของแอดคาน อาจารย์ตัดมาให้เหลือห้าชุดนะครับ มีเก้าสี่ หนึ่งสี่ สองสี่ เจ็ดศูนย์ แล้วก็สี่สามทุกท่าน เก้าสี่ หนึ่งสี่ สองสี่ เจ็ดศูนย์ กับสี่สาม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบนชุดตัดนะครับ บนชุดตัดมีหนึ่งหก สองหก สองเจ็ด ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดทุกท่าน หนึ่งหก สองหก สองเจ็ด ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางบนชุดเน้นของแอดแสงเดือน อาจารย์เน้นมาให้สี่ชุด มีสองสี่ สองหก หนึ่งหก แล้วก็สองเจ็ด สองสี่ สองหก หนึ่งหก สองเจ็ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหยกครุฑ ข้อมูลส่วนด้านบนของอาจารย์นะครับ ชุดสามตัว มีหกแปดสามกับเจ็ดแปดสาม สองตัวบนมีแปดสามกับสามแปด ข้อมูลล่างมีศูนย์สาม สามสอง สามห้า แล้วก็สามเก้าทุกท่าน ตามนี้ครับ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดกุยสระเก้าใบนี้ที่ผมได้มาก็ส่งต่อแบ่งปันผู้ชมนะครับ ชุดสามตัวอยู่ฝั่งทางซ้ายทุกท่าน สองตัวก็อยู่ฝั่งทางขวา ข้อมูลชุดสองตัวบนล่างมีสามแปดเจ็ด สามแปดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้านะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดประชา ชุดสามตัวชุดเดียวของอาจารย์ได้ เก้าสามห้าทุกท่าน เก้าสามห้า ชุดเต็มสองตัวมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้า ผมรวมมาให้เลยนะครับ บนสุดทุกท่านมีสามห้า สามเก้า ตรงกลางมีสามสี่ แล้วก็ข้างล่างสามห้าชุดเดียวนะครับ ประมาณนี้ทุกท่านผมรวมมาให้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดบิวนะครับ สูตรคำนวณเลขวิ่งได้เจ็ดทุกท่าน สามตัวได้เจ็ดหนึ่งสี่กับเจ็ดหนึ่งห้า สองตัวมีหนึ่งสี่กับหนึ่งห้าข้อมูลล่างมีเจ็ดเก้ากับหกเก้า แนวทางของแอดบิว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดโบนะครับ สามตัวอยู่ด้านบน ให้มาเป็นแนวทางหกชุดนะครับขอขออภัยเจ็ดชุดทุกท่าน แล้วก็สองตัวอยู่ด้านล่างมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าสอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์สองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบล แนวทางของอาจารย์บอกว่าเด่นห้ากับสี่นะครับ เลขวินได้ห้าสี่แปดหกสามทุกท่าน ห้าสี่แปดหกสาม ข้อมูลชุดสามตัวให้มาเป็นแนวทาง ห้าชุดนะครับ อยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน มีสามสี่ห้าเก้าห้าสามห้าแปดสามหกห้าสี่แล้วก็ห้าศูนย์แปด ถัดลงมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัว ตามที่เห็นเลยทุกท่านไม่ทันก็หยุดวิดีโอก่อนนะครับค่อยแคปหน้าจอทีหลัง ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเป็นต้นนะครับ อาจารย์ให้ข้อมูลท้ายรางวัลที่หนึ่งมานะครับ ก็จะมีหกเก้าศูนย์ สองหกศูนย์แล้วก็เก้าสี่สี่ มาต่อกันที่แนวทางของแอดพี่นวลนะครับแอดพี่นวล ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือเลขศูนย์นะครับ ด้านบนตรงนี้มีสองศูนย์ ชุดสามตัวได้เจ็ดสองศูนย์กับแปดสองศูนย์ สองตัวมีหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์นะครับ ถัดมาก็เป็นแนวทางของแอดสายฟ้า สูตรคำนวณเลขเด่นได้เก้านะครับ สองตัวมีเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด ตัวเด่นก็เห็นจะเป็นเก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าหก สามตัวอยู่ด้านล่างมีสามเก้าหก สี่เก้าหก ห้าเก้าสาม แล้วก็ห้าเก้าสี่ สำหรับแนวทางงวดก่อน ใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเอก ข้อมูลบนของอาจารย์มีสองศูนย์หก สามศูนย์หกนะครับแล้วก็ศูนย์หก ล่างสามสองชุดเดียว ต่อมาก็แนวทางของอาจารย์อินทรีเท่านะครับ แอดอินทรีเท่าข้อมูลส่วนด้านบนมีเจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสองห้า เจ็ดสามห้า ด้านล่างมีเก้าสามเจ็ด เก้าสี่เจ็ด แล้วก็เก้าห้าเจ็ดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเยตุ้มทุกท่านใบนี้ของแสลงนะครับห้ามกิน สามตัวได้เก้าสองสี่ สองตัวได้หกกับห้า ใบนี้เป็นข้อมูลชุดสองตัวทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดเต็มนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอดแว่นะครับแนวทางของแอด เม็ดนุ่นทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ก็ตามที่เห็นเลขเด่นอยู่ด้านบนนะครับ เด่นเก้ากับห้าเน้นเก้า ตัวเน้นมีเก้าสองกับห้าสอง ชุดสองตัวชุดสามตัวเม็ดเดียวอยู่ด้านบนได้เก้าห้านะครับ ใบนี้แนวทางของแอดเอื้อยลานะครับชุดยาสีประทุมมา ชุดสามตัวนะครับมีสี่เก้าสาม สี่แปดสามแล้วก็สี่ห้าสาม สองตัวมีเก้าสาม แปดสามแล้วก็ห้าสาม ด้านล่างนะครับมีสามเจ็ดกับศูนย์เจ็ดครับ แนวทางของแอดเอื้อยลา ต่อมาก็แนวทางของแอดนิดนะครับเป็นข้อมูลล่าง อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลล่างเท่านั้นทุกท่าน ใบนี้เป็นข้อมูลชุดบนนะครับชุดสามตัว ถัดมาครับเป็นแนวทางไอ้ไข่ให้โชคนะครับท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวได้แก่สามศูนย์เจ็ดกับสามศูนย์แปด สองตัวก็มีศูนย์เจ็ดเจ็ดสามตรงกลางมีสามศูนย์ แล้วก็ชุดตรงนี้มีศูนย์แปดกับสามแปดนะครับ สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเลขท้ายสองตัว มีหกสอง หกเจ็ดแล้วก็ศูนย์หกนะครับ ด้านล่างอาจารย์บอกว่าเน้นศูนย์หกนะครับ ต่อมาก็แนวทางของอาจารย์พงษ์ใจดี เลขเด่นได้เจ็ดกับแปดครับ ชุดสองตัวอยู่ด้านบนสามตัวอยู่ด้านล่าง ชุดเดียวได้แก่เจ็ดสองกับแปดสอง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเทพชัยนะครับแอดเทพชัยให้โชค บนคัดแล้วคัดอีก ข้อมูลชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง มีศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ สอง หก แล้วก็สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง หก ขออภัยสอง สี่ สอง หก แล้วก็สอง เจ็ดนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่างคุณผู้ชม สิบหกทับเจ็ด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ